ไปประเด็นนี้กันหน่อยอย่างที่พี่กุ้งบอกไปว่าตอนนี้ขอนแก่นในโซนภาคอีสานนะคะฝนตกหนักมากๆเลยไม่รู้ว่าอะไรลงนะคะพญาแถนทำงานหนักมากช่วงนี้นะคะทำให้
ค่ะ
ผลเรื่องของการเกษตรนะคะส่งผลต่อการเกษตรของพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกกล้วยหอมตอนนี้ค่ะกำลังประสบปัญหากับเรื่องของเชื้อรานะคะแล้วก็รากเน่าทำให้ราคาจำหน่ายปีนี้ดีมากเลยอ่ะฟังอย่างนี้พอมันเน่าแล้วทำไมราคามันดีแล้วเนาะอ่ะไปดูกันนะคะโดยที่บ้านนาเพียงนะคะตำบลสำราญจังหวัดขอนแก่นค่ะซึ่งเป็นหมู่บ้านปลูกกล้วยหอมทองรายใหญ่ของจังหวัดเลยหลังเริ่มได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องส่งผลให้น้ำค่ะมีความแฉะและเริ่มทำให้รากนี่มีเชื้อราเน่าเปื่อยโดยนางสาวอรยาเพชรนาคนะคะอายุ
ค่ะ อืม
สี่สิบ ปีค่ะที่อาศัยอยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบหก บ้านนาเพียงนะคะเจ้าของสวนนี่แหละค่ะเล่าว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยเหลือเกินค่ะส่งผลกระทบทำให้น้ำฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้ดินเนี่ยมีความแฉะส่งผลให้รากของต้นกล้วยเป็นเชื้อราก็ได้รับผลกระทบกันไปสิคะตั้งแต่ช่วงของฤดูฝนที่ผ่านเข้ามา ปลูกกล้วยหอมทองสามไร่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ต้นนะคะก็คือในสวนนี้มี หนึ่งพันสองร้อย ต้นด้วยกันโดยเขาบอกว่าช่วงนี้กล้วยหอมทองเนี่ยกำลังเป็นราคาเลยแต่ก็ดันมาเจอกับฝนนะคะอาจจะทำให้ต้องมีการฉีดยากันเชื้อราบ้างนะคะในระยะนี้ถ้าไม่ฉีดกันไว้รากจะเน่าเปื่อยตายในที่สุดทำให้มีต้นทุนเพิ่มขึ้นแต่ก็เล็กน้อยประกอบกับปีนี้กล้วยราคาดีกว่าปีที่ผ่านมาซึ่งที่สวนเองก็ปลูกขายนะคะเริ่มต้นขายหวีละ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทแล้วแต่ขนาดของหวีนะคะโดยที่ปีนี้ลงทุนปลูกกล้วยขายจึงถือว่าคุ้มค่าที่ลงทุนไปอ๋อที่เขาบอกว่าประสบปัญหาแต่ว่าก็ยังมีข่าวดีอยู่คือราคากล้วยหอมมันสูงนั่นเองโดยก่อนหน้านี้นะคะเคยปลูกกุ้ยช่ายพริกแล้วก็พืชผักตามฤดูกาลมานานกว่าสิบปีค่ะแต่เพราะว่าพืชผักเหล่านั้นต้องใช้สารเคมีแล้วก็น้ำจำนวนมากยากในการดูแลอีกรวมถึงเป็นอันตรายต่อสุขภาพค่ะบางช่วงขณะที่กำลังจะเก็บไปขายก็มีการเหี่ยวเฉาอีกโอ้โหก็เลยแบบไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนนะคะเรื่องของการปลูกพืชมาเป็นปลูกกล้วยหอมทองขายแทนซึ่งรายได้ต้องบอกว่าดีมากๆโดยเขาบอกว่าตอนนี้ปลูกมาได้ประมาณ
ค่ะ
สามถึงสี่ ปีแล้วนะคะโดยการปลูกช่วงแรกเป็นช่วงที่โควิดระบาดพอดิบพอดีทำให้กล้วยเนี่ยขายไม่ค่อยได้เท่าไหร่เน่าเสียทิ้งเป็นจำนวนมากแต่ว่าปีนี้เขาบอกว่าโชคดีหน่อยเพราะว่ากล้วยหอมเนี่ยราคาดีขึ้นนะคะแต่ว่าก็อาจจะมีเรื่องของฝนตกลงนิดหน่อยแต่
ค่ะ
ด้วยความที่ราคามันดี มันก็ยังมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอยู่นั่นเองนะคะ แต่ว่าเอาใจช่วย
ค่ะ เป็น เป็นผู้ปลูกกล้วยหอมทองเช่นกันนะอยู่
เป็นยังไงบ้างคะประสบปัญหาไหม
อยู่ที่บ้าน แต่ก็ยังไม่ประสบปัญหาเพราะว่าไม่ได้ปลูกเยอะประมาณสักประมาณยี่สิบ
อ่า โอ้อันนี้เขาพันสองร้อยต้นเลย
อ่ายี่สิบ ใช่ค่ะ เพราะว่าปลูกนิดหน่อยก็อาจจะมีเวลาดูแลแบบทั่วถึงอะไรอย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้มีปัญหาเรื่องของเชื้อรามันจะขึ้นที่ต้นทุเรียนหน่อย
อืม ค่ะ
นะคะ ก็คือ
อืม
มันไม่เฉพาะที่พืชผลทางการเกษตรเฉพาะบางตัวนะ มันจะเป็นกับหลายพืชผลทางการเกษตรเลย
ค่ะ
ก็ต้องดูแลกันหน่อยช่วงนี้พี่น้องเกษตรกรก็ต้องทำงานหนักกันหน่อย ดูแลตรวจสอบให้ดีพืชผลทางการเกษตรของเราที่ปลูกเอาไว้ในสวนนะคะ
ค่ะ
ต้นมะม่วง ต้นกล้วยนะคะ
อืม
ต้นทุเรียนเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็ต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าเหมือน
ก็ใครมีเขาเรียกว่า
อืม
ใครมีชุดข้อมูลในการที่จะเคยแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้ แล้วก็เอามาแชร์กันหน่อยนะคะจะได้เอาเป็นความรู้แล้วก็เอาไปปรับใช้ในสวนของตัวเองนั่นเองนะคะ
ค่ะ เพราะว่าพืชแบบนี้เขารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่ใช่ไหมคะแบบว่าถ้าเยอะไปก็ไม่ค่อยดีใช่ไหม
อืมค่ะนะคะ ก็จะเป็นทำนองนั้นนะคะ
อืม
เพราะว่าทุกวันนี้ก็จะมีเกษตรคนรุ่นใหม่เนี่ยก็กลับบ้านมาแล้วก็มาทำเกษตรแบบนี้เยอะเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อืม
ก็อ่ะสำหรับใครที่ผ่านไปทางพี่ที่ขายกล้วยอยู่ที่ขอนแก่นเอาไปอุดหนุนพี่เขาหน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะไปอุดหนุนกันหน่อย
นะคะราคาก็อาจจะจะดีหน่อย เพราะว่ามันมันปลูกยากนะคะ
แต่ลูกใหญ่มากเลยนะ
อืม
นะคะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมนะคะ ช่วงนี้ก็ช่วยกันอุดหนุนเกษตรกรนะคะ ก็นำกล้วยหอมไทยของเรานี่แหละมารับประทานในบ้านของเรานะคะเป็นการสนับสนุนแล้วก็เป็นพืชที่หมุนเวียนอยู่ตลอดนะคะก็กล้วยก็ถือว่าเป็นอาหารที่มีประโยชน์
อืม
กินแล้วดีต่อสุขภาพ
ค่ะ มีมีโพแทสเซียมสูงด้วย
ถูกต้องนะคะ
นะคะโดยเฉพาะนักวิ่งเขากินเยอะนะกล้วยเนี่ยนะคะ
ใช่
ใครที่เป็นนักวิ่งเอาไปอุดหนุนกันหน่อยค่ะ ไม่เป็นนักวิ่งก็กินได้
ค่ะ